โอเคครับผมถึงเวลาที่รอคอยแล้วเพื่อนมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหมูเด้งค่อยเพิ่มแล้วกันไม่เป็นไร เปิดไฟแฟลชให้ดูสวยๆฟึบเข้มข้นเลยแหละกระหล่ำนิ่มเลยแหละรอบเนี้ยอ่ะโอเค เดี๋ยวตักเสิร์ฟใส่จานเลยครับเพื่อนๆมาทานข้าวกันมื้อเช้าครับแล้วก็ต่อชอบกินพริกไทยนะทุกอย่างก็ใส่นะแล้วแต่ความชอบแล้วกัน อ่ะ ชอบมากก็ไปใส่ตอนตักอีกทีหนึ่ง กระเทียมเดี๋ยวเราค่อยโรยแล้วกัน อันนี้มันช้อนมันเป็นหมูเด้งที่เราทำเมื่อกี้มันก็เลยติดช้อนเนาะมันร้อนๆมันไม่ได้เป็นไรหรอกไม่ได้สกปรก โอเคครับผมตักเสิร์ฟเลยครับ ลูกเมียยังรอความหิวโหย <laughs> ร้อนๆนะสดๆนะแล้วเหมือนแบบเจ็บๆคอนะเพื่อนนะ โอ้โหแน่นๆนะเพื่อนเอ้ย มาขอชิมก่อนเสิร์ฟ ชิมก่อนเสิร์ฟ เยี่ยม ตักเลยร้อนๆ เต้าหู้แคะหรือลูกชิ้นแคะ หมูเด้งฟูๆเลยฟูจัด ต้องหาช้อนใหญ่ๆมาตักมันตักยากต่อชอบมากเลยเต้าหู้เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมบอกแล้วว่ากะหล่ำเราแบบหั่นเป็นชิ้นถ้าเราหั่นเล็กๆนะถ้าเราต้มนานขนาดนี้นะเรียบร้อยเหลวไม่ได้เคี้ยวพอดีเห็นไหมอันนี้คือนิ่มพอดีบางคนไม่ชอบเหลวๆก็ทำให้มันแบบ แข็งๆได้แล้วแต่ชอบนะความนิ่มของกะหล่ำแต่ต่อชอบแบบทำเอาใจเมียคือเมียชอบกินแบบไม่ต้องเคี้ยวอ่ะเคี้ยวกลืนได้เลยอย่างเงี้ย แค่พอใส่ไปมันก็งวดลงมาหมดเลยเห็นไหมมันโอเค ตักถ้วยหนึ่งก่อนแล้วกันโคตรแน่นหม้อเพื่อนปิดไฟก่อนแต่น้ำมันงวด พออย่างนี้เราจะใส่หมูเด้งเพิ่มไปก็ได้แล้วคราวนี้ถ้วยหนึ่งนี่ตึงๆเลยนะเต็มหม้ออยู่เลยละกระเทียมเจียวคือเราไม่มีต้นหอมผักชีเราก็ใช้กระเทียมเจียวได้เราเจียวเก็บไว้เนาะเอาช้อนหนึ่งแค่พอหอมๆโอเคเรียบร้อยเสิร์ฟครับผม ไปลุย เทข้าวเลยครับมาพร้อมกินแล้ว มากินข้าวลูกไปเราทำกันกินแบบง่ายๆครอบครัวสบายๆ ให้แฟนเราชิมเลย ครับเพื่อนๆมื้อเช้าครับผม
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชิมเลยโอ้นี่ผักโหดูผัก
เปื่อยสุดเนี่ย
เปื่อยนะเปื่อยนะ
เขาชอบกินแบบเปื่อยๆถ้าจริงๆถ้าต่อกินเองก็ไม่ต้องเปื่อยขนาดนี้ก็ได้
ชิมน้ำแกงก่อน อือหือ อร่อย
เป็นไงบ้าง
เข้มข้นจริงอ่ะ
รสชาติเป็นไง
อืมอร่อยเลยอ่ะ
รอบนี้ต้มงานแบบเข้มข้น
เข้มข้นเข้าเนื้อ กะหล่ำนี่แบบมีรสชาติแบบเข้าแบบ
อร่อยไหม
อร่อย
เหมือนต้มจืดกะหล่ำ เหมือนต้มกะหล่ำเวลาเราต้มเจทำได้ไหมจำได้ไหม
อืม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 
นิ่มอร่อยไหมกี่คะแนน
เป็ด
อวยเปล่า
ไม่อวย
หิวหรือเปล่าพูดอย่างนี้หิวหรือเปล่า
หิวนิดหน่อยแต่อร่อยจริง
อร่อยจริงไหม
อืม เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเลยไหม
อืมให้10 ดาวเลย
10 ดาวนโมมาลุกมา ให้10 ดาว หอมจริงว่ะกระเทียมเจียวหอมโอ้ยมากินข้าวก่อนเร็ว กินจริงจังไหม ง่ายๆเพื่อนๆ
อ่ะอ้ำอ้ำอ้ำทำ โอ้ทำปากแบบ
เป็นไงโอ้โหเอาอร่อยไหมอะเดวกระเดวเด็กเรื่องมากยังอร่อยก็โอเคลูกเมียกินได้เราโอเคนะครับเพื่อนๆจบครับผมคลิปเดี๋ยวต่อขออนุญาตชิมของต่อครับหนึ่งนะกินข้าวกันเพื่อนๆมาจบ ก็ถ้าเราไม่มีเต้าหู้ไข่ก็ใช้เป็นเต้าหู้แบบนี้ก็ได้เนาะนี่ทำกินแล้วมันได้กินนานด้วยครับผมนี่ฮะง่ายๆจริงๆของในตู้เย็นเนาะซื้อมาติดไว้โอเคครับ ถ้าสไตล์ต่อก็จะแบบขอพริกไทยอีกหน่อยนึง มาคนทำชิมเองมากินข้าวกันครับเพื่อนๆขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับ ทานข้าวด้วยกันเพื่อนๆ ขออนุญาตสลับกล้องหน้านะครับ สวัสดีครับผมเจอกันกล้องหน้ามากินข้าวร้อนๆ ข้าวครับ มารับประทานอาหารด้วยกันเพื่อนๆมื้อเช้าง่ายๆนี่หูยผัก อู้อย่างนี้เลยซดน้ำโคตรเข้มข้นอ่ะ แจ๋วอ่ะเพื่อน ไปลุยเต้าหู้ที่เราชอบโปรดปราน มันเข้าไปถึงเต้าหู้อ่ะ ถ้าเต้าหู้มีรสชาติก็คือแบบ ทุกอย่างก็คือเข้มข้นมาก หมูเด้ง มาลุย ทำอะไรกินไปเรื่อย ทำกินกันก็ได้กินกันทั้งวันอ่ะ ไปฮะสบายๆสเรา เพิ่มหมูเด้งลงไปนะเอาเลย เต้าหู้แคะจะกินไปยังกุ้งแคะ
กินไปแล้ว
เป็นไงบ้าง
อร่อยเข้าเนื้อหมดทุกอย่างอ่ะ
เข้าเนื้อทุกอย่าง
โอ๊ย
ดูสีได้เข้มขนาดนี้เพื่อนๆ ไอ้อ้วนกินเยอะไหม
กินอยู่ด้วยกัน
กินด้วยกันกินกันแม่ลูกเขากินด้วยกันนะเพื่อน ทำไมกูไม่ได้กินลูกชิ้นแคะวะตักมา2ลูกกินหมดเลยเราต้องกินบ้างลูกชิ้นแคะอยากกิน อร่อยมากนะเพื่อนลูกชิ้นแคะต่อชอบมากไปลุยขอฉันชิมบ้าง